สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าแม่แนนนักสืบ1991ค่ะแนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง 12 ราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 ซึ่งการดูดวง 12 ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นวิธีการทำนายของช่องเจ้าแม่แนนนักสืบ1991 เองค่ะซึ่งอาจจะทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเอง การทำนายของ 12 ราศีนี้แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้ง เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละราศีกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของชาวราศีพิจิกค่ะ เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นะคะนะ การทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะ การงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็คำแนะนำนะคะนะการทำนายของแนนนะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นสไตล์ของแนนเองนะ ให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะนะเอาล่ะมาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีพิจิกประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะมาดูกันเลยจ้า มาดูซินะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ The Hangman King of Pentacles 9 ดาบนะคะนะเอาล่ะนะนั่นก็เห็นพลังงานของชาวราศีพิจิกเรียบร้อยแล้วนะชาวราศีพิจิกนะคะช่วงนี้นะมีความเครียดทางด้านการเงินนะหรือว่ามีค่าใช้จ่ายเข้ามานะทำให้คุณเนี่ยวิตกจริตหรือว่าวิตกกังวลนะก็เลยเกิดอาการนอนไม่หลับเกิดขึ้นนะคะโอเคนะคะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะจ๊ะ King of Cup 8 ถ้วยนะคะ King of Wands นะคะนะตัวคุณนะคะจะมีโอกาสนะที่จะได้เปลี่ยนแปลงนะทางด้านการงานนะหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆนะเกี่ยวกับงานนะบางคนนะทำงานที่เก่าที่เดิมนี่แหละแต่ว่ามีโอกาสที่จะได้โอกาสที่ดีนะจากเจ้านาย support หรือว่าสนับสนุนนะหรือว่าบางคนก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้น งานที่ใหม่นะคะทำให้คุณเนี่ยนะแบบมีความก้าวหน้านะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะเอาล่ะนะมีอะไรอีกนะจ๊ะ8ดาบนะคะ9เหรียญนะ แล้วก็ Queen of Wands นะคะนะตัวคุณนะคะมีความเครียดความกดดันนะคะหรือนะคะคุณอาจจะได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นหรือว่า up level สูงขึ้นนะคุณกลัวว่าสิ่งที่คุณได้รับนั้นนะคุณจะทำไม่ได้นะคะแล้วก็มีโอกาสที่ดีเข้ามานะตัวคุณจะเจอความรักนะคะในที่ทำงานได้ด้วย นะเลเวลเดียวกันหรือว่าความสามารถเท่ากันนะสมน้ำสมเนื้อแล้วก็ศีลเสมอกันมากๆนะคะ จะมีข่าวดีนะทางด้านความรักเข้ามาด้วยนะคะก็ขึ้นอยู่คุณว่าคุณจะสานสัมพันธ์ไหมนะโอเคนะคะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะจ๊ะ Knight of Pentacles นะ The Tower นะคะแล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ5ไม้นะคะ ให้ระวังในเรื่องของความใจร้อนนะคะหรือว่า ความที่คุณเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงนะก็อาจจะมีโอกาสที่จะ ผิดใจหรือว่า มีโอกาสที่จะมีปัญหานะกับเพื่อนร่วมงานนะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะคุณอาจจะต้องไปแก้ปัญหานะ กับ สิ่งที่คุณไม่ได้ทำนะหรือว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณให้คุณเนี่ยนะช่วยแก้ปัญหาก็ได้นะคะ เป็นปัญหาที่ค่อนข้างแบบเกิดขึ้นกระทันหันหรือว่าเกิดขึ้นแล้วแบบ คนนั้นอ่ะไม่สามารถแก้ได้ต้องพึ่งพาคุณนะก็ให้คุณเนี่ยระวังตัวนะคะว่า สิ่งที่เขามาขอความช่วยเหลือนั้นน่ะนะจะมีเอฟเฟกต์กับคุณไหมหรือว่าจะทำให้คุณเดือดร้อนหรือเปล่านะช่วยเท่าที่ช่วยได้นะคะอย่าแบบว่า ช่วยจนทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยวุ่นวายใจหรือว่า วุ่นวายในชีวิตด้วยนะโอเคนะคะนี่แหละก็คือสถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีพิจิกประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะ เอาล่ะมาดูซิว่าทางด้านการงานนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะทางด้านการงานนะคะเป็นยังไง ทางด้านการงานนะคะ ทางด้านการงานนะถือว่าคุณจะมีโอกาสที่ดีแล้วก็มีคนสนับสนุน support นะแล้วก็ คุณนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างชอบทำงานคนเดียวไม่ชอบทำงานเป็นทีมแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยตัวเองนะแล้วก็มีผู้ใหญ่หรือว่ามีเพื่อนร่วมงานนะเล็งเห็นความสามารถของคุณ คุณนะจะมีโอกาสที่ดีจากงานเข้ามานะ อาจจะได้รับโปรโมทนะให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีงานใหญ่ๆในองค์กรเข้ามาให้คุณทำเพื่อที่จะได้พิสูจน์ฝีมือนะคะโอเคนะคะมาดูซิว่าทางด้านการเงินนะคะเป็นยังไงนะจ๊ะทางด้านการเงินนะ เป็นยังไงนะคะทางด้านการเงิน ทางด้านการเงินนะคะ ทางด้านการเงินนะคะบอกว่า ถึงแม้ว่าคุณเนี่ยนะจะมีเรื่องร้อนใจในเรื่องของการเงินนะแต่คุณก็จะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือว่ายื่นมือเข้ามาช่วย นะด้วยความที่คุณเนี่ยนะเป็นคนที่จิตใจดีจิตใจบุญชอบทำบุญทำทานนะสิ่งนี้แหละนะทำให้คุณเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เวลาที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินคุณก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือว่า support สนับสนุนนะทำให้คุณเนี่ยนะแบบสามารถแบบ หมุนเวียนเงินได้ดีแล้วก็เอาตัวรอดได้นะคะโอเคนะคะมาดูซิว่าทางด้านความรักนะคะก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะเดี๋ยวเราจะดูคนโสดก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรนะจ๊ะ คนโสดเป็นยังไงบ้าง คนโสดนะคะ คนโสดนะคะช่วงนี้นะคะยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครนะคะหรือว่าถ้าหากว่ามีก็ค่อนข้างที่จะระวังตัวนะเพราะคุณเคยผิดหวังในเรื่องของความรักมานะคุณก็จะค่อยๆเรียนรู้หรือว่าค่อยเป็นค่อยไปนะคะไม่รีบนะคะกลัวจักรยานล้มหน้าแหกนั่นเองนะคะ โอเคนะคะมาดูซิว่า คนมีคู่นะคะมีแฟนเป็นยังไงนะจ๊ะ คนมีคู่มีแฟนเป็นยังไงบ้างนะคะ คนมีคู่นะคะ คนมีคู่นะ เดี๋ยวขยายอีกใบหนึ่งนะคะ คนมีคู่นะคะคนไหนนะที่ มีปากเสียงกันหรือว่ามีการทะเลาะกันนะคุณนะจะมีคนช่วยเหลือไกล่เกลี่ยหรือว่าแบบ ช่วยให้คุณเนี่ยได้พูดคุยหรือว่าได้ดีกันคืนดีกัน แล้วก็กลับมาแบบสานความสัมพันธ์กันนะคะ คนไหนที่ทะเลาะกันงอนกันไม่เข้าใจกันเนี่ยนะ คุณจะมีแบบคนที่สามเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยหรือว่า เข้ามาช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็กลับมารักกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคนะคะมาดูซิว่า ทางด้านสุขภาพนะคะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ ทางด้านสุขภาพนะคะเป็นยังไงนะ ทางด้านสุขภาพนะคะเป็นอย่างไรนะคะ ทางด้านสุขภาพ ทางด้านสุขภาพนะคะให้ระวังนะคะในเรื่องของ ขยายสิ ไม่สบายนะหรือว่า ในเรื่องของแบบ พักผ่อนน้อยนะคะ หรือคุณเคยเจอ สิ่งที่แบบเป็นมาแล้วนะจะกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ระวังด้วยนะคะหรือว่า เหมือนแบบความทรงจำที่แบบเกิดขึ้นในอดีตนะคะ อาจจะทำให้คุณเนี่ยกังวลใจเครียดแล้วก็นอนไม่หลับจนป่วยนะหรือว่าพักผ่อนน้อยก็ให้ระวังนะคะ อาจจะเครียดในเรื่องของแบบ คนรอบข้างหรือว่าปัญหากับเพื่อนบ้านนะมีการขัดแย้งกันทะเลาะกันอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยนะ นอนไม่หลับหรือว่ากังวลใจได้นะคะ คุณกลัวว่าจะแบบ เจอเรื่องไม่ดีเข้ามานะทำให้คุณเนี่ยแบบไม่สบายใจหรือว่าทำให้คุณเนี่ยล้มหมอนนอนเสื่อนะเพราะบุคคลอื่นอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะโอเคนะคะมาดูซิว่า คำแนะนำนะคะเป็นยังไงนะจ๊ะคำแนะนำนะเป็นอย่างไรนะคะ คำแนะนำนะคะ คำแนะนำนะคะมันบอกว่าสิ่งไหนนะที่คุณรู้สึกว่าคุณทำไปแล้วไม่ได้รับตอบกลับมาในทางที่ดีนะหรือว่าโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังหรือว่าทำไปแล้วไม่ได้รับแบบผลดีกลับมาไม่ได้รับผลบวกกลับมานะก็ขอให้คุณเนี่ยกลับมารักตัวเองแล้วก็ เรียกร้องสิทธิ์ตัวเองให้มีความสุขนะคะคนไหนที่แบบว่าเจอแบบ เรื่องราวที่แย่ๆในอดีตที่ผ่านมาเจอแบบในเรื่องของความรักที่ไม่สมหวังหรือว่าเจอในเรื่องของแบบเพื่อนหักหลังแทงข้างหลังหรือแบบทำดีแล้วไม่ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้คุณเนี่ยนะแบบอย่าไปเศร้าหรือว่าอย่าไปเสียใจให้คุณ move on แล้วก็กลับมารักตัวเองแล้วก็มาอยู่กับครอบครัวแล้วก็ ให้แบบ ความยุติธรรมกับตัวเอง อย่าไปสงสารคนอื่นมากกว่าตัวเองนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยนะแบบ กลับมาดูแลจิตใจตัวเองเยียวยาตัวเองให้มีความสุขรับรองว่าคุณจะ move on หรือว่าก้าวข้ามผ่านปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตได้ดีแน่นอนนะคะ โอเคนะคะจบแล้วนะคะสำหรับการทำนายของนะคะชาวราศีพิจิกนะคะประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะก็ให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งยิ่งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักแล้วก็ที่สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะเพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีค่ะ